เพราะเธอนั้นคือทุกสิ่ง ในชีวิตที่ฉันมี
พ่อครับผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
ไปโรงเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนนะลูก อดทน แล้วก็พูดดีกับเพื่อนๆ กับคุณครูนะลูก
ครับพ่อสวัสดีครับ
ต้นทำไมวันนี้มาสายจัง
เขียนบทหนังสั้นทั้งคืนก็เลยนอนตื่นสาย
แล้วเสร็จหรือยังจ๊ะ
ยังไม่เสร็จเลยไอ้สอนไอ้ศักดิ์ช่วยเราหน่อยสิ
ไม่ช่วยหรอก
ช่วยเราได้อะไร ปะไม่ต้องช่วยมันหรอก
พ่อทำอะไรอยู่ครับ
ทำกับข้าวอยู่ลูก
พ่อครับวันเสาร์นี้คุณนัดให้ไปฝึกคอมพิวเตอร์ครับ
ฝึกอะไรนะลูก
ฝึกคอมพิวเตอร์ครับพ่อ
ได้สิ ทำอะไรอยู่ลูก
เขียนบทหนังสั้นอยู่ครับ
บทหนังสั้นที่จะไปฝึกคอม
คอมพิวเตอร์ครับพ่อ
คอมอะไรก็ช่างเถอะ รีบเขียนแล้วรีบนอนนะลูก
ยิ้มอะไรครับพ่อ
ไม่มีอะไรหรอกลูก วันเสาร์นี้ไปฝึกคอมอะไรนะลูก
คอมพิวเตอร์ครับพ่อ ผมบอกพ่อหลายทีแล้วนะพ่อใจไม่ได้สักที ยังไม่เสร็จเลย รู้แล้ว ข้ารู้เมื่อคืนไม่ได้นอนทั้งคืนเลย แค่นี้นะ โถ่ย
ต้นกินข้าวก่อนเถอะลูก
พ่อทานก่อนเลย ต้นยังไม่เสร็จเลยครับ
พักไว้ก่อนก็ได้ลูก เดี๋ยวค่อยทำต่อก็ได้นะลูก
พ่อทานก่อนเลย เดี๋ยวผมไป แป๊บเดียวครับพ่อ
ทานข้าวก่อนแล้วค่อยมาทำต่อก็ได้นะลูก วันนี้จะไปฝึกอะไรนะลูก
คอมพิวเตอร์ครับพ่อ
เรียกคอมอะไรนะ
คอมพิวเตอร์ครับพ่อ คอมพิวเตอร์จำได้ยังครับ ถามอยู่นั่นแหละ ยิ่งรีบๆอยู่
ผมจำไม่ได้หรอกว่าครั้งสุดท้ายผมเห็นต้นโตตอนไหน ผมจำได้แต่ภาพของเด็กคนหนึ่ง ที่ช่างพูดช่างถามทั้งวัน เขาเรียกว่าโทรทัศน์ลูก โทรทัศน์ลูกจำได้ไหม ไม่ว่าจะอีกกี่ร้อยกี่พันครั้งที่ลูกถาม พ่อก็ไม่เคยรำคาญเลยสักครั้งที่จะตอบ